ครับวันนี้ก็เป็นวันที่คณะกรรมการนะครับ นะ ควบคุมยาเสพติดนะครับมีการประชุมนะครับเราก็ทราบแล้วนะครับว่า ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับ ได้ออกประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวานะฮะแล้วก็เป็น หน้าที่ของคณะกรรมการ นะครับควบคุมยาเสพติดนะครับที่จะต้องมาพิจารณานะครับในเรื่องของ ยาเสพติดแต่ละประเภทที่5นะครับอันหนึ่งนะครับที่จะส่ง ว่าสารใดบ้างนะครับที่จะต้องเป็น ยาเสพติดนะครับแต่ว่าเราก็ทราบชัดเจนนะครับว่า เป็น วันนี้ก็เป็นการประชุมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการนะครับก็ประกอบไปด้วยหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวงนะครับ กลาโหมนะครับทางด้านอัยการปปส.นะครับทางตำรวจนะฮะ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงสภาวิชาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทยสภานะครับสภาแพทย์แผนไทยนะครับเภสัชนะครับแล้วก็มาร่วมกันพิจารณานะครับร่างที่คณะอนุกรรมการนะครับที่จะนำเสนอให้กับคณะกรรมการเพื่อที่จะนำเสนอต่อไปให้กับคณะกรรมการปปส.นะครับในการที่พิจารณาเรื่องของยาเสพติดให้โทษประเภทที่5นะครับวันนี้ก็ชัดเจนนะครับมีคณะกรรมการที่มาร่วมการประชุมทั้งหมด 28 ท่านนะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนเห็นด้วยกับร่างที่คณะอนุกรรมการนะครับ ควบคุมยาเสพติดเสนอมานะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยรายละเอียดนะฮะ ก็ไม่ทราบว่ามีรายละเอียดมอบให้แล้วใช่ไหมครับนะฮะก็ ว่าส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับกับร่างที่ทางอนุกรรมการ ที่เสนอมาทั้งหมดนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการนำเสนอไปสู่คณะกรรมการปปส.นะครับนะฮะเพื่อที่จะพิจารณาเพื่อประกาศนะครับในเรื่องของยาเสพติด ให้โทษประเภทที่5นะครับครับ อันนี้ก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับในที่ประชุมเห็นด้วยหมดนะครับว่าเรื่องของประโยชน์ของกัญชาแต่มีบางท่านเท่านั้นที่มีกลัวประเด็นของการเรื่องของที่เคย เอาไปใช้ในทางที่ผิดเท่านั้นซึ่ง หลายๆท่านบอกว่าเป็นส่วนน้อย นะครับที่เอาไปใช้ในทางที่ผิดแต่อย่าเอาคนส่วนน้อยเนี่ยมาทำให้คนส่วนใหญ่ที่จะได้ประโยชน์จากกัญชาเนี่ยนะครับสูญเสียประโยชน์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ ในรายงานของคณะกรรมการนะครับมีการพูดถึง นะครับ
ขออนุญาตผมขออนุญาตชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะ เพิ่งติดตามผลในเรื่องนี้นะครับผมเรียนให้ทราบก่อนนะครับการที่เรามาประชุมวันนี้ในคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด ก็สืบเนื่องมาจาก รัฐสภาโดยความเห็นชอบเสียงข้างมากนะครับ ลงมติ อย่างท่วมท้นนะครับให้ประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด ปี 2564 วันที่ 9 ธันวาคม 2564 กฎหมายฉบับเดิมยาเสพติดประเภทที่ 5 เนี่ยเขากำหนดเช่นกัญชาเอาไว้ มีการลบทิ้งออกไปนะครับ แล้วก็มีการแปรยติเนี่ยมาตรานี้ก็ไม่มีการแก้ไขใดๆนะครับทุกคนยืนยันจนลงมติคะแนนเสียงรับหลักการ 597 เสียงงดออกเสียง 2 เสียงไม่ลงคะแนน 2 เสียง แปลว่านับตั้งแต่ 9 ธันวาคมเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยคำว่ากัญชาได้หลุด ออกจากคำว่ายาเสพติดจากเดิมในประมวลกฎหมายยาเสพติด นี่คือข้อที่ 1 นะครับ ประการที่ 2 ที่เรามาประชุมในวันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากประมวลกฎหมายยาเสพติดที่มีการแก้ไข จึงต้องมาประชุมเพื่อกำหนดประเภทยาเสพติดครับ วันนี้นะครับ เพื่อมาเนื่องจากเป็นกฎหมายฉบับใหม่และไม่มีคำว่ากัญชาเราก็มาประชุมว่าแล้วประเภทยาเสพติดประเภทที่ 5 ที่ไม่มีคำว่ากัญชาแล้วได้แก่อะไรบ้าง 1 ก็คือพืชฝิ่น 2 เห็ดขี้ควายและ 3 เนี่ยไม่ใช้คำว่ากัญชาแล้วนะครับสารสกัด ของกัญชาที่มี THC มากกว่า 0.2% ถึงจะนับเป็นยาเสพติดที่เหลือไม่ใช่นะครับ แปลว่าคำว่ากัญชาเนี่ยได้หลุดออกจากบัญชียาเสพติดก่อนที่พวกเราจะประชุม เพียงแต่ว่าเรามาเพิ่มบัญชีรายชื่อ ที่ควรจะเป็นซึ่งแนวทาง 0.2% นี่นะครับเป็นไปตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกไม่ได้เราคิดเองนะครับหรือตามคิดตามอำเภอใจ ประการถัดมาก็คือว่า แปลว่าณวันนี้ทุกคนทำได้แล้วหรือเปล่าก็ อยากเรียนให้ทราบว่าณวันนี้เนี่ยกัญชาได้ถูกออกจากบัญชียาเสพติดไปแล้ว1ขั้นในชั้นประมวลกฎหมายยาเสพติด ขั้นที่2วันนี้ในฐานะคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด ได้ดำเนินการตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 26 ครับ ซึ่งมีหน้าที่เสนอแนะนะครับต่อท่านรัฐมนตรีในการกำหนดบัญชีรายชื่อประเภทยาเสพติดประเภทนี้ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดยังกำหนดให้ รัฐมนตรีจะลงนามประกาศได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการปปส.ครับ แปลว่าขั้นตอนนี้ในฐานะเราในวันนี้คือทำหน้าที่เสนอแนะต่อท่านรัฐมนตรีครับ เมื่อรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วก็ต้องนำความเห็นที่เป็นมตินี้ ในวันนี้ซึ่งเป็นความเห็นเดิมจากอนุกรรมการที่มีการคัดกรองแล้วก็มีการพิจารณาแล้วเราลงความเห็นเห็นชอบเป็นเสียงข้างมาก ขั้นตอนต่อไปก็ต้องนำเสนอท่านรัฐมนตรีเพื่อไปส่งให้คณะกรรมการปปส.ครับ เห็นชอบนะครับไม่ใช่เสนอนะครับ เมื่อเห็นชอบแล้วก็จึงให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศบังคับใช้ครับทีนี้ก็คงจะมีคำถามว่า แล้วคณะกรรมการปปส.จะเห็นชอบหรือไม่นะครับผมก็เรียนให้ทราบว่า ในที่ประชุมเราในวันนี้ไม่ได้เห็นมีความคิด ที่ จะเปิดคำว่าปลูกกัญชาอย่าง เสรีแบบ 100% ทั้งหมดนะครับเพราะยังมีเงื่อนไขหนึ่งครับเราต้องออกมาตรการในการกำกับดูแล นะครับหรือว่าออกมาตรการอื่นๆซึ่งจะเป็นภายหลังหลังจากเรารู้ว่ากัญชาตัวกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว ซึ่งก็เหมือนเหล้าและบุหรี่แล้วครับว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดเราออกมาตรการควบคุมอย่างไรก็เป็นมาตรการที่ต้องไปกำหนดต่อไปในอนาคตนะครับ